สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์เช้า ห้า นาทีกับ Crypto Teller ก็ช่วงของการสอนวิเคราะห์ราคา Bitcoin Ethereum BNB Polkadot มาดูกันว่าแนวโน้มในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็คลิปนี้เพียงการสอนวิเคราะห์กราฟว่าไปตามกราฟเท่านั้น ไม่ได้เป็นการชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ช่องเรานะครับ เปิดให้สนับสนุนเป็นสมาชิก Youtube Membership แล้วนะครับ ก็เดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ จะได้โทรโข่งนะครับ อันเนี้ยถ้ากราฟตัวไหนนะครับ มันไม่ยอมขึ้นนะ เอาไปปามันนะครับ ปามันจนกว่ามันจะขึ้นได้เลยนะครับ หรือจะเลี้ยงชามะนาวผมก็เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ อ่ะ มาดูกันต่อนะครับ วิเคราะห์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ Bitcoin นะ Bitcoin ภาพ Time Frame Day เมื่อวานก็วิ่งขึ้นไป สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียกได้ว่าเหมือนแบบเฮ้ยฉันไม่ลงแล้วหรือเปล่านะครับ แต่ว่าในภาพ Time Frame Day ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ หนึ่ง เราเคยมองกันไว้ยังไงครับ ภาพ Time Frame Day ของตัว Bitcoin นะ คือเรามองกันว่าไอ้ตัว Bitcoin เองนะครับ เขาวิ่งไต่ขอบ Upper Bollinger Band สุดท้ายจำเป็นจะต้องมีการปรับสมดุล เพราะไม่มีกราฟไหนขึ้นตลอดกาลและลงตลอดกาลเช่นเดียวกัน ยกเว้นโปรเจกต์นั้นมันห่วยนะครับ <laughs> ถ้าโปรเจกต์มันไม่ work เนี่ยมันจะลงตลอดกาลไม่มีวันกลับขึ้นมาแน่นอนนะครับ อ่ะ ทีนี้ Bitcoin เนี่ยมัน break trend line ตรงนี้ลงมานะครับ ซึ่ง ตรงนี้ยังไงมันก็ต้องร่วงลงมาอยู่แล้วเพราะมันชันมากนะครับ มันชันมากแล้วที่เราดูต่อมาคืออะไรครับ เราดูต่อมาคือแนวรับ หกหมื่น ไม่หลุดนะครับ แนวรับ หกหมื่น ไม่หลุด เมื่อวานมีการเด้งขึ้นมาแต่สัญญาณแบบนี้ล่ะ นี่ไงก็แอนเคยบอกย่อลงมาที่แนวรับแล้วมันเด้ง เออ น่าสนใจหรือเปล่านะครับ ก็มาดูตามทรงกราฟมาอีกทีนึงในภาพ Time Frame Day เนี่ย อาร์ เอส ไอ ยังออกข้าง sideway อยู่นะครับ แล้วก็ตัวของ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยยังเป็นสีแดงเข้มอยู่ โมเมนตัมเนี่ยยังไม่ยังไม่ได้บอกนะครับว่าเฮ้ยฉันพร้อมที่จะไปมันแท่ง bull คอลัมน์สีชมพูสีเขียวเข้ม ในภาพ Time Frame Day เนี่ยผมมองว่าณตอนเนี้ยยังบอกอะไรไม่ได้นะครับว่ามันจะไปจริงหรือเปล่านะครับ คิดว่าถ้าวันเนี้ย ปิดเป็นแท่งเขียวอีกหนึ่งแท่ง น่าจะพอไปต่อ แต่ดูจากทรงแล้วเนี่ย ขึ้นมานานนะคุณนึกออกไหม มันขึ้นมานานนะผมว่าน่าจะพักตัวกันอีกหน่อยนะ ไม่น่าจะวิ่งไปเลยนะครับ ก็ต้องมารอดูหน้ากราฟนะครับว่าเป็นยังไง แต่ภาพ day ณ ปัจจุบันเนี่ยยังผมยังมองว่าน่าจะต้องพักตัวกันไปอีกหน่อยนะครับ พักตัวกันอีกหน่อย แล้วอีกหน่อยเนี่ยนานเท่าไหร่ก็ไปดูรายละเอียดในภาพสี่ชั่วโมงจะได้เห็นมากยิ่งขึ้นนะครับ เห็นไหมย่อลงมานะครับ ย่อลงมาที่แนวรับแล้ว เวลาที่เขานะครับแท่งเทียนอยู่นะครับ ใต้เส้นกลาง Bollinger Band สีแดงตรงนี้นะ ก็การที่เขาจะกลับจากข้างล่างเนี่ยขึ้นไปข้างบน อย่างที่เราเคยคุยกันไว้ครับ มีสองกรณีคือหนึ่ง มันจะพุ่งแรงครับ พุ่งแรงมาก แล้วสุดท้ายก็ขึ้นไป อยู่กลางอากาศแล้วก็ต้องมีการย่อ หรืออาจจะเกิดเหตุการณ์นี้คือขึ้นไปที่เส้น upper แค่นี้ครับ เบรก รอย่อมาที่เส้นกลาง Bollinger Band แล้วเด้ง ถ้าเกิดภาพแบบนี้นะครับ เราจินตนาการว่ามันเกิดภาพแบบนี้แบบสวยมากนะครับ เป็นภาพจินตนาการเทรดง่ายมาก ถ้าเกิดภาพนี้ผมมองว่า มีสิทธิ์ลุ้นนะครับ ที่จะไปทดสอบ หกหมื่นห้าพัน ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าย่อลงมาจะเด้งเลยไหม หรือจะกลายเป็นว่า ออกข้าง sideway สร้างฐานตรงนี้กันก่อน แล้วค่อยขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับ จากภาพ time frame day เพราะ time frame day time frame ใหญ่เราดูกันไหมว่ามันต้องลงมาพักตัว แต่มันย่อลงมาแค่เส้นกลาง Bollinger Band นะครับ แล้วผมคิดว่าน่าจะต้องพักต่อ ดังนั้นเราเลยเห็นรายละเอียดจากภาพ day แล้วนะครับ ว่าตอนนี้กำลังพักตัว คิดว่าต้องใช้เวลาก่อน ก็ประจวบเหมาะกับภาพ สี่ ชั่วโมงที่ถ้าเกิดเขาจะไปต่อครับ หนึ่ง เบรก สอง ย่อ สาม เด้ง ผมคิดว่าจังหวะย่อตรงนี้อาจจะนานหน่อย อาจจะเป็นออกข้าง sideway ก็ได้ ขอสะสมพลังก่อนสักพักหนึ่ง เพราะตอนนี้เขาย่อย่อย่อใหญ่ตรงนี้แล้วครับ เนี่ยเขาย่อกันไปแล้ว เพราะว่าเราเคยพูดกันไว้ใช่ไหมว่าถ้าเกิดเขาจะไปต่อเนี่ย อันนี้มันขึ้นมานานแล้ว เดี๋ยวเขาจะต้องมีการย่อนะครับ เพื่อกระโดด ตอนนี้กำลังกลับตัวอยู่ในช่วงกลับตัวนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ สรุปง่ายๆคือตอนนี้นะวันนี้ผมพูดไปวนมา ตอนนี้นะครับ ถ้าดูจากปัจจุบันเลยนะครับ ภาพ day นะ ภาพ day เราคุยกันว่าจะต้องมีการย่อ เพื่อกระโดด แต่ไอกระบวนการเตรียมกระโดดเนี่ย เรามาดูที่ สี่ ชั่วโมงว่า เฮ้ย ก่อนที่มันกระโดดได้เนี่ย มันต้องเกิด หนึ่ง เบรก ย่อ เด้ง ซึ่งตัวนี้มันเบรกอยู่เหนือเส้นกลาง upper และเอ้ยเส้นกลาง Bollinger Band แล้วนะครับ ขออภัย แล้วตอนนี้ต้องรออีกสองกระบวนการคือย่อสร้างฐาน นะครับ ย่อเพื่อไปต่อ แล้วต้องมาลองดูที่จังหวะย่อเนี่ยมันเป็นยังไง ย่อมาแค่เส้นกลาง Bollinger Band ไม่หรือย่อมาที่ หกหมื่น นะครับ ย่อเสร็จแล้วถ้าไม่หลุดเส้นกลาง Bollinger Band แบบเป็นทรงที่สวยที่สุดเลยนะ ลงมาแตะปุ๊บเด้งเลย เฮ้ย แบบนี้น่าจะไปต่อ แต่ในความเป็นจริงแล้วผมคิดว่าการที่เขาย่อตรงนี้อาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่งแล้วค่อยเด้งนะครับ ก็ต้องมารอดูว่าหน้ากราฟเป็นยังไงแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับ อย่างที่เราเคยคุยกันไว้ว่าเฮ้ยใครที่ออกไปบางส่วนตรงนี้แล้วเนี่ย นะครับ จะซื้อเมื่อไหร่ ถ้าคุณเทรดภาพสี่ชั่วโมง ผมก็เลยบอกคุณว่านี่ไงคุณรอเบรกย่อจังหวะเด้งอ่ะค่อยซื้อ เพราะถ้าเกิดภาพนี้มันมีโอกาสขึ้น นะครับ ใช้คำว่ามีโอกาสขึ้นเนาะ ถ้าเกิดคุณรู้ รู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยถ้าถ้าแบบนี้มันมีโอกาสขึ้นนะ เราก็อาจจะเสี่ยงซื้อใช่ไหม มันไม่มีใครรู้หรอกครับว่าท่านี้จะคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราขอซื้อจุดที่เราได้เปรียบ ซื้อจุดที่เอ่อเรา เขาเรียกว่ามันมีโอกาสขึ้นมากกว่าปกติแบบนี้ดีกว่าสำหรับตัว Bitcoin นะครับ รอย่อเด้งนะครับ รอย่อเด้งนะ ก็ต้องรอดูมันออกจะเป็นท่าไหนนะครับ สภาพของตัว Bitcoin อ่าต่อมานะครับเป็นตัวของ Ethereum นะครับ Ethereum ภาพ Time Frame Day ก็วิ่งขึ้นไปต่อนะครับ วิ่งขึ้นไปต่อนะ อ่าภาพ Day เป็นยังไง อาร์ เอส ไอ นะครับ อาร์ เอส ไอ ก็ยัง ขึ้นแผ่วๆอ่ะแต่ว่ายังขึ้นได้อีกนะครับยังขึ้นได้อีกเนาะ อ่าภาพ สี่ ชั่วโมงครับ อย่างที่เราเคยคุยกันไปไว้เลยนะครับ เหมือนตัว Bitcoin ไหมนี่เลยนะ ตอนแรกเราพูดว่านี่ไง ย่อลงมาปุ๊บรอนะครับ เบรกย่อเด้งอ้าวไม่เด้งร่วงไม่เข้า ก็รอใหม่เบรก ย่อเด้งอ่ะอย่างเงี้ยก็ได้เข้าเพิ่มแล้วนะครับสำหรับใครที่จะเล่นสั้นนะ สมมุติว่าคุณเออเล่นสั้นๆเนี่ยคุณอาจจะเข้าตรงนี้นะครับเข้าตรงนี้แล้วก็ stop loss อยู่ข้างล่าง อ่า stop loss อยู่ข้างล่างแบบนี้นะครับ แล้วก็ปึ๊บอ่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็อาจจะเก็บกำไรตรงนี้ไหมนะครับ สี่พันสี่ร้อย ก็ได้หนึ่งเท่ากว่าๆหรือเป้าของคุณเนี่ยจะไปถึงตรงนู้นนะครับ เป้าคุณอาจจะไปถึงประมาณ ห้า ห้าพัน เหรียญนะครับ ก็จะเป็นประมาณถ้า stop loss แค่นี้นะ ก็จะเป็นประมาณ ห้า เท่าของความเสี่ยง นะครับอ่ะ ก็ลองลองดูนะครับ จังหวะที่ผมพูดว่านี่ไง คุณรอเบรก ย่อเด้งตัวนี้ไม่ได้หมายความว่าให้ไปเล่นถือยาวนะครับเทรดสั้นๆแบบนี้โอเคนะครับ ก็ตั้ง stop loss ไว้นะครับ ซึ่ง stop loss ที่คุณจะตั้งเนี่ยก็แล้วแต่นะครับ ไม่ต้องตั้งตามผมก็ได้นะ อาจจะตั้งต่ำกว่าเส้น trend line ตรงนี้นิดนึงก็ได้ เช่นเดียวกันนะครับเนี่ยเบรกย่อเด้งครบแล้วนะครับ แล้วที่สำคัญเลยนะ ตอนที่มันเด้งเนี่ยมันปิดเหนือ สี่พันสองร้อย นะครับ ผมก็เลยว่านี่แหละ มีโอกาสที่เขาจะขึ้นไปพิชิต สี่พันสี่ร้อย เป็นแนวต้านของเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งแนวต้านด้านบนของตัว Ethereum เองนะครับ สี่พันสี่ร้อย คือ ไฮเก่าตรงนี้นะครับ เป็นไฮเก่าตรงนี้ นั่นหมายความว่าถ้าเบรกไปได้มีสิทธิ์ไปต่อ สูงนะครับ มีสิทธิ์ไปต่อสูงนะครับ ดังนั้นตอนนี้ Ethereum มีแนวต้านอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย กับ ห้าพัน นะ ส่วนแนวรับยังมองเหมือนเดิมนะครับ สี่พัน แล้วก็ สามพันหกร้อย หรือเส้น trend line สีขาวที่ยก low Ethereum กันไปอยู่ อ่าถ้าหลุด trend line ก็อาจจะหนีออกมาก่อนนะครับ ก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่า Ethereum จะเป็นยังไงนะครับ ส่วนตัวผมบอกว่ายังขึ้นได้อีกนะ ยังขึ้นได้อีก ส่วนใครจะรอรับที่แนวรับที่ตีเส้นไว้ ให้รอสัญญาณกลับตัวที่แนวรับค่อยซื้อ อย่าย่อมาถึงแนวรับปุ๊บซื้อเลยนะครับ ซื้อปุ๊บดอยปั๊บเพราะว่ามันร่วงต่อแบบนี้ก็ไม่ใช่ใช่ไหม เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครรอที่แนวรับ ย่อลงมาปุ๊บเกิดสัญญาณกลับตัวแท่งเทียน rejection bullish divergence break ย่อเด้งแบบนี้ก็ค่อยแบ่งไม้เข้าซื้อได้นะครับ แต่ผมคิดว่ายังไม่ย่อหรอกนะครับ ต้องมารอดูก่อนนะว่าจะเบรก สี่พันสี่ร้อย ได้ไหมแต่ภาพของตัว Ethereum นะครับ อ่ะต่อมานะครับลูกรัก บี เอ็น บี ก็สวยนะครับสวยงามหลังจากที่เอ่อบางคนเนี่ยดูถูกดูแคลนแล้วโอ้โหเป็นไงล่ะกาว บี เอ็น บี แล้วใช่ไหม <laughs> ผมเชื่อในตัว บี เอ็น บี ครับ <laughs> พูดอย่างหล่อๆนะครับอ่ะหยอกหยอกเล่นนะครับเดี๋ยวจะเครียดกันไปนะฟังวิเคราะห์ทีนี้ บี เอ็น บี เราเคยคุยกันไว้ว่ายังไงครับคือมันย่อลงมาปุ๊บขึ้นไปไม่ผ่านเส้นกลางร่วงขึ้นไปไม่ผ่านเส้นกลางร่วงปัจจุบันเกิดเบรกนะครับเบรกย่อเด้งไอ้แท่งเด้งแท่งเขียวตรงนี้นะถ้ามันปิดเนื้อเทียนนะครับ เหนือประมาณสี่ร้อยเก้าสิบได้เนี่ยผมว่ามีสิทธิ์ลุ้นที่จะไปต่อสูงนะครับมีสิทธิ์ลุ้นที่จะไปต่อสูงนะอ่ะ ภาพเป็นเล็กอ่ะโอเคนะครับสำหรับตัวของ บี เอ็น บี ก็ทำทรงดีนะครับวันนี้ดูเหมือนจะไปต่อ แต่เราขอดูเพิ่มอีกนิดนึงว่ามันปิดแท่งเนินเหนือสี่ร้อยเก้าสิบไหมตอนเด้งถ้ามันปิดเหนือสี่ร้อยเก้าสิบผมมองว่ามีโอกาสสูงเลยที่ไป ที่จะไปพิชิตแนวต้านห้าร้อยเหรียญ อีกหนึ่งรอบนะครับ บี เอ็น บี นะตอนนี้กำลังตั้งทรงมาดีเลยนะภาพสี่ชั่วโมงนะครับกำลังกลับตัวขึ้นไปได้แล้วก็ต้องรอนะครับว่าจะปิดแท่งยังไงเนาะ อ่า บี เอ็น บี ก็ยังไม่หลุด trend line นะครับก็ยังมองว่ายังโอเคอยู่นะครับถ้าจะมองว่าไม่โอเคก็คือมัน <laughs> หลุด trend line ตรงนี้มาหาแนวรับสี่ร้อยสี่สิบนะครับแนวต้านของ บี เอ็น บี ก็ประมาณนี้นะครับสี่ร้อยเก้าสิบห้า ถึงห้าร้อยตรงนี้มองเป็นกรอบหนึ่งถ้าผ่านตรงนี้ไปได้มองที่เป้าถัดไปเป้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ห้าร้อยยี่สิบนะครับส่วนแนวรับถ้ามันขึ้นไม่ผ่านขออย่างเดียวคืออย่าหลุด trend line อย่าหลุด trend line ตรงนี้นะครับเพราะว่าเป็น trend line ที่ยก low บี เอ็น บี มานะ ถ้าหลุดเนี่ยอาจจะไปรอแถวสี่ร้อยสี่สิบที่เป็นแนวต้านเก่าของเขาบริเวณนี้ก็มีโอกาสที่เขาจะย่อไปถึงนะครับ อ่าโอเคนะสำหรับตัวของ บี เอ็น บี ต่อมาเป็นตัวของ Polkadot นะครับตัวของ Polkadot อ่า Polkadot เป็นยังไง Polkadot คล้ายกันนะครับจะเห็นว่าภาพสี่ชั่วโมงของวันนี้ จะคล้ายกันหมดเลยนะครับอย่างตัว DOT เองเนี่ยมันเพิ่งเบรกนะครับเบรกปุ๊บอ่า เบรกย่ออันนี้กำลังย่ออยู่แล้วถ้ามันเด้งสวยๆนะครับเด้งสวยๆเนี่ยตัวของอ่า อุ้ยถ้าเกิดอย่างนี้มีสิทธิ์ไปต่อนะ อ่ะผมว่าน่าจะวันนี้แหละถ้าดอทเด้งสวยนะครับปิดแท่งสีเขียวเหนือ สี่สิบสี่จุดห้า ได้ คิดว่าไปครับคิดว่าไปซึ่งแนวต้านของดอทเองนะครับ แนวต้านของดอทเองผมมองไกลๆเลยนะอยู่ที่ประมาณห้าสิบนะครับก็อาจจะติดกลางอากาศก็คือประมาณสี่สิบห้าก่อน ถ้าเรามองนะประมาณ สี่สิบห้า ก็มองเป็นแนวต้านได้นะครับ สี่สิบห้า อ่า แต่จริงๆเนี่ยก็อ่ะเอามองไว้อย่างนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าในอดีตเนี่ยขึ้นมาชนตรงนี้เห็นไหม ขึ้นมาชนตรงนี้หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้งไม่ผ่านนะครับ ก็ต้องรอดูว่าเบรกย่อเด้งจะปิดแท่งเหนือ สี่สิบห้า ได้ไหม จังหวะเด้งถ้าปิดแท่งเหนือ สี่สิบห้า ได้ คิดว่ามีโอกาสลุ้นขึ้นไป test ห้าสิบสภาพของตัว Polkadot นะครับอ่ะก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของ Polkadot คิดว่ามันกำลังกลับตัวอยู่นะครับลองรอดูว่ามันจะเด้งไหม ถ้าเกิดมันไม่เด้งล่ะ เราก็รอดูครับว่า trend line แรกเนี่ยหรือประมาณ สี่สิบ เหรียญรับไว้อยู่ไหมนะครับ ซึ่งเป็นแนวรับของตัว Polkadot นะ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเก้า ห้าสิบ นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์เอ่อยูเอ่อไม่ใช่ YouTube นะ <laughs> YouTube ก็ต้องกดไลค์ผมด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ก็ไปกดไลค์นะครับ ตัวของ Facebook นะครับ แฟนเพจนะ ก็ล่าสุดเนี่ยผมดูไอ้ตัวนี้ไปนะ นี่นะ ดู เอ แวก ไว้นะครับ ก็บอกว่าเนี่ยมีสัญญาณซื้อนะครับ เขียวแรกจาก Three Golden นะ Three Golden เนี่ยให้ระวังแนวต้านที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ ซึ่งวันนี้ เอ แวก เท่าไหร่แล้ว ตอนนี้เราดูที่ หกสิบหก นะครับ ก็ เจ็ดสิบ และเห็นไหม เนี่ยเขียวแรกตรงนี้นะครับ เขียวแรกมาแล้วตรงนี้ ซึ่งก็คิดว่าถ้าเบรก เจ็ดสิบห้า ไปได้เนี่ย โอ้ก็คิดว่าน่าจะไปได้ไกล นะครับสำหรับตัวของ เอ แวก นะครับ ถ้าเกิดใครอยากให้ผมทำวิเคราะห์ตรงนี้ก็พิมพ์กันมาไว้เยอะๆนะครับ เพราะว่ามีคิวอีกหลายเหรียญเลยที่ผมกำลังจะทยอยอัพนะครับ เอ แวก อาจจะเป็นคิวท้ายๆถ้าเกิดใครอยากให้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้ผมดูตัวนี้นะครับ ก็พิมพ์กันไว้ใต้คอมเมนต์นะ ถ้าถ้ามันเยอะสักพักหนึ่งนะครับ เอาสักกี่คนดีอ่ะ ก็พิมพ์ไว้ก่อนนะครับ ถ้าเยอะจำนวนหนึ่งเดี๋ยวผมทำวิเคราะห์แยกให้เขาเลยนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ส่วนใครอยากสนับสนุนช่องนะครับ ก็ทำได้ทั้งกดสมัคร Youtube Membership เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หรือจะเลี้ยงข้าวชามะนาวผมก็ได้นะครับ วันนี้ก็จะไปซื้อมาชงกินแล้วนะครับ จะได้มีเสียงในการอัดคลิปให้เพื่อนๆแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะครับสำหรับวันนี้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เช้านะครับ สวัสดีครับ